เพื่อนครบกันหรือยังจ้าเราจะได้เริ่มทำงานกันแล้วเนี่ย
ขาดใครไปคนนึงอะ
เจ้าตัวเล็ก
เจ้าตัวเล็กปกติไม่เคยสายเลยนะ
ใช่ไม่เคยสายเลยตรงเวลาตลอดอ่ะ
เป็นไรหรือเปล่า15 นาทีแล้วนะ
ลองโทรถามดูไหมว่าหายไปไหน
โดมเธอรู้หรือเปล่า
นั่นไงมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ตัวเล็กเป็นอะไร
เหนื่อยมาก
โอ้นั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยว แหมนินทาชนะมาช้านิดหน่อย
ชื่นชมจ้า
นี่ เยอะนะ วันนี้นะนัดทุ่มหนึ่งเนี่ยออกจากหอตั้งแต่6 โมงแน่
เวอร์
เรื่องจริงเลยเนี่ยไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดมาด้วยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะทำรายงานวันนี้เลยนะเนี่ย
อืม
นี่จะบอกว่าที่มาสายอะนะไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ที่ป้ายรถเมล์ที่เราผ่านมาตะกี้อะนะรู้ไหมว่าเราเจออะไร
อะไร
นี่จำคู่สามีภรรยาที่เราเห็นในมอได้ปะ
คู่ที่เธอบอกว่าน่ารักอ่ะเหรอ
ใช่คู่ที่น่ารักอ่ะนั่นแหละคู่นั้นเลย
เกิดอะไรขึ้น
คู่นั้นเลยเธอรู้ไหมนี่จะเล่าให้ฟัง
ได้เลย
ภรรยาที่ท้องอยู่เนี่ยนะเขาเนี่ยกินยาที่สามีซื้อมาให้จากร้านขายยา แล้วเนี่ยกินไปยังไงอีท่าไหนก็ไม่รู้ยาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะแล้วก็นั่งรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหม ว่าเลือดเขาอะไหลออกมาเต็มขาเลย
สงสารพ่อกับแม่จังเลย
ใช่สงสารจังเลยเนาะได้ข่าวว่าเป็นลูกคนแรกด้วยสิ
ทำไมอยู่ๆเขาถึงได้เลือดไหลอย่างนั้นล่ะ
ก็เห็นว่าเนี่ยไปซื้อยามาจากร้านขายยาแล้วก็กินอยู่เรื่อยๆเลยนะ
เอาแล้วเภสัชล่ะเภสัชไม่ได้บอกเขาเหรอ
นี่เธอไม่รู้อะไรละสิร้านขายยาตรงเนี้ยที่เขาไปซื้อกันมาเนี่ยไม่มีเภสัชแล้ว
แขวนป้ายสิ
แน่นอนชัดเจนเลย
แขวนป้าย ถ้ามีเภสัชกรนะคงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาหรอก
ใช
ใช่ใช่
่
แย่จังเลยเนาะทำไมเภสัชถึงไม่อยู่ร้านเลยอ่ะ
ใช่นี่เภสัชเขาจะรู้ไหมนะว่าเขาเนี่ยเป็นเพราะเขาหรือเปล่าทำให้เด็กคนนี้ต้องแบบ
นั่นสิ
แล้วเป็น
เศร้าเลย
ใช่สงสารคู่รักคู่นี้จังเลย
เนี่ยถ้าฉันตกไปทำงานนะฉันน่ะจะอยู่เฝ้าร้านฉันน่ะจะไม่แขวนป้ายเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ยาใครจะเอาเหมือนฉันบ้าง
ผมเอาด้วย
เจ๊ด้วย
ป้าก็เอา
ตัวเล็กด้วย